ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ กำหนดจัดงานเทศปุจฉาวิสัชนา มิลินทปัญหา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นณวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม เพื่อให้สมาชิก และผู้สนใจมีความรู้ความเข้าใจ ตลอดจนซาบซึ้งในเนื้อหาการเทศมิลินทปัญหา
ที่พระอาจารย์อธิบายก็คือผลเนี่ยเป็นนิปปปัญจธรรมโดยตรง
เจริญพร
มรรคกับนิพพานเป็นโดยอ้อมใช่ไหมครับ
เจริญพร
แต่โดยสรุปก็คือธรรมที่ไม่เนิ่นช้าเนี่ยก็คือมรรคผลนิพพาน
เจริญพร อายุวันโน สุขังพลัง
กับก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมอนุโมทนากับ ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยที่ครับที่ได้จัดกิจกรรมเทศ ปุจฉาวิสัชนาเกี่ยวกับ พรินินทปัญหาเป็นซึ่งเป็นการ ถามตอบปัญหา ระหว่างพระเจ้ามิลิน นะครับเป็นคนถามและพระนาคเถรเป็นคนตอบ ซึ่งคัมภีร์เล่มนี้คัมภีร์หรือหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ชาวพุทธเนี่ยควรจะศึกษาเพื่ออะไรครับเพื่อจะตอบปัญหาข้อข้องใจหลายเรื่องซึ่ง เรา ศึกษาแล้วเราอาจจะมีความสงสัยว่าเป็นไปได้ไหม แต่ว่าพระนาคเสนก็ได้ตอบปัญหาของพระเจ้ามิลินโดยการอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบ ถือว่าเป็นการให้คำตอบซึ่ง คล้อยตาม ในความคิดของผมเห็นว่าคล้อยตามกับ พระเจ้า พญามิลินที่ถามแล้วก็คล้อยตามไปกับคำตอบของพระนาคเสนก็ถือว่ามันจะได้ประโยชน์กับเราชาวพุทธ ซึ่งเรา อาจจะไม่ได้ศึกษาทั้งหมดแต่วันนี้คัมภีร์นี้ได้รู้ได้ทราบคัมภีร์นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณใน กิจกรรมที่ยุวพุทธกสมาคมได้ดำเนินดำเนินการขึ้นซึ่งปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะครับก็ขอชื่นชมอนุโมทนาครับ